วันนี้จุนทำน้ำยาป่าค่ะ ปลาค่ะ นี่ลูกชิ้นปลาจุนทำเองค่ะ <laughs> พอดีปลามันเหลือสองชิ้นเนาะ อันนี้ลูกชิ้นกุ้งที่เหลือค่ะ อันนี้ป่าจริงๆเลยค่ะ ป่ามากๆ คือทุกอย่างคือกระด้างหมดค่ะ ไม่ละเอียดนะคะ ส่วนตีนไก่จุนก็ต้มไว้แล้วค่ะ แช่น้ำนี่ค่ะ จุนใช้ปลาเฮกเนาะที่เขาเป็นถุงแบบนี้แช่แข็ง เดี๋ยววันหน้าจุนจะไปซื้อมาทำลูกชิ้นปลาค่ะ นี่ตำด้วยครกนะคะ นี่ค่ะตำแล้วก็ปั้นเป็นก้อนเองค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรเลยมีแต่เนื้อปลา เดี๋ยววันหน้าทำค่ะ นี่แหละค่ะ น้ำยาป่าค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันเหรอคะ <laughs> พ้อสายอีกแล้วมื้อนี้เล็กน้อยเพิ่งออกไป ตอนนี้อีกสิบนาทีทุ่มหนึ่งค่ะ The time now ten minutes to seven p m. I'm gonna have my late lunch and early dinner. ขนมจีนน้ำยาค่ะพี่น้องค่ะ ตามที่จูนให้เมืองนั่นล่ะ มามาค่ะ จูนหิว กินเสร็จแล้วจูนจะออกไปสมทบกับเขาค่ะ Come enjoy uh, spicy rice vermicelli noodle, yeah, with spicy soup, sorry. ใส่ไก่น้ำค่ะ chicken feet กินขนมจีนอันที่ต้มไว้อันเก่าก่อนค่ะ แม่มันหลายแท้สิไปสมทบกับเด็กน้อยอยู่สวนยามากุชิ แล้วบัดที่นี่สองทุ่มกว่าๆนี่แหละค่ะสองสามทุ่มจูนสิไปแล่นค่ะ มาค่ะ มามากินนำกันพี่น้องค่ะ น้ำยาเผ็ดเผ็ดค่ะ ซั่วจะได้กินพี่น้อง เด็กน้อยมื้อนี้เป็นหยังบุคือมึนสงสัยสิเบื่ออยู่แต่ในบ้านมั้งค่ะ รอเวลาพวกจูนรอเวลาสิพาออกไปไหมคะแฟนจูนน่ะเพราะแฟนจูนก็ต้องเฮ็ดงานอยู่เนาะค่ะมื้อนี้วันศุกร์ <laughs> มาค่ะรัวกระสุนตามเคยมามาลูกชิ้นปลาอืมถั่วงอกอื้อหือ mix สลัด แล้วก็ rocket ค่ะอากูรูรานี่เขาเรียกลูกกุราอืมมะเขียวลืมๆแท้อืมเผ็ดบัดที่นี่ กินเผ็ดๆนี่ล่ะจ้ามันจั่งแซ่บเผ็ดพอดีพอดีอืมห้าห้ามือหยุมไปเลย กินยามใดก็แซ่บ ช่วงนี้อากาศ เริ่มสิ ร้อนจักหน่อยค่ะ บางมื้อก็ยี่สิบห้าบางมื้อก็ยี่สิบสามองศาค่ะ หายกว่าซัมเมอร์ คันสระว่ายน้ำเปิดติค่ะ คนคือสิไปหลายค่ะ เพราะแดดมันดีค่ะ จุนต้มเส้นใหม่อยู่ค่ะ จ้าจุนกินเส้นเก่าจุนก่อน มื้อนี้รู้สึกอยากกินขนมจีนน้ำยาค่ะค่ะ เพื่อกลับไปแล่นมาเพื่อหิว สิกินอีก อืมลืมว่ะ จุนมุ่งเฮ็ดหมูสวรรค์แล้ว มื้อนี้ ตากแห้ง เดี๋ยวจากนั้นสิเอาเข้า กล่องไว้ค่ะ มันเปิดหน้าต่าง บ่อยากเคิกแล้วค่ะ มื้อนี้มันอากาศร้อน ให้อากาศมันถ่ายเท แซ่บพี่น้อง ถั่วแปบฝรั่งด้วยนะง่าย สเปนเขาเลื่อนนั้น State of Alarm ออกไปเขาวันที่เจ็ดเนาะค่ะเนาะ วันที่เจ็ดเดือนหน้าแต่แฟนจุว่ามีแววๆว่าสิเลื่อนออกไปอีก บ้านเฮาเพิ่นก็ขยายไปหนึ่งเดือนแม่นบ่จ้ะ น้ำยาป่าปลาบีมค่ะ ใส่อัน อันนี้คือเก่าค่ะ ใต้พริกแกงใต้คือเก่า ร้านจีน เพิ่นบ่ได้เปิดได้ค่ะ จุนก็ลืมไปว่าขนาดไซส์ของร้านมันใหญ่เนาะค่ะ คันไซส์ใหญ่ ต้องให้ผ่านเฟสไปก่อนค่ะ เข้าเฟสสองพุ่นละมั้งสิเปิดได้ เพราะว่าเขากำหนดไซส์ของร้านค้าค่ะว่าให้เปิด ขนาดของร้านค้า จุนก็เลยพอได้ได้ข้าวเหนียวอยู่ ตำรวจเพิ่นตรวจตาด้วยค่ะ มีร้านหนึ่งถูกปิดมั้ง เสิร์ฟแบบเพิ่นบ่อนุญาตให้เสิร์ฟอยู่ในร้านค้าค่ะ ให้ให้เสิร์ฟระเบียงได้ ฝ่าฝืนคำสั่ง เมื่อวานจุดไปย่างในเมือง อยู่ตรงใจกลาง คนหลายหลายพี่น้อง บ่ค่อยพากันใส่หน้ากาก จุลย่านโควิดมันกลับมาอีก ประเทศไทยเฮาอ่ะ คนไทยเรื่องวินัยในการใส่หน้ากากนี่ดีค่ะ ใส่จนชิน ล้างมือด้วยเจลก็จนชิน แต่คนเมืองนอก เขาเห็นเป็นเรื่องจั่งใดจุนก็บ่เข้าใจเขา คนใส่ก็ใส่อยู่จ้ะ แต่ว่าถือว่ามันน้อยโพด พากันใส่ ยิ่งวัยรุ่น เด็กน้อยวัยรุ่น เรื่องแบบนี้เล่นๆบ่ได้เนาะค่ะเนาะ โควิดมันอาจสิไปบ่ไปไสดอก แต่ว่าเราก็ต้องสู้กับมันให้ไหว รู้วิธีจัดการกับปัญหา อืม จัดการกับมันค่ะ ตอนแรกคิดว่าสิแกะค่ะ เอาไปมา โอ้บ่แกะดอก ตีนไก่ ผักติดแข้ว <laughs> คลิปที่กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ยิ้มออกมาเห็นแต่ใบผักชี จุนเหลือบ่เห็น <laughs> เพราะตอนสิมาอัดอยู่ก็มาเช็คเนาะค่ะ แม่ ใบผักชีปิดหลาเลย <laughs> ก็ธรรมชาติคักโพด ก็ติดขั้นติดอยู่ตรงหน้าคักโพด อืม จุนเปลี่ยนครีม ได้สองมื้อแล้วค่ะ มื้อนี้น่าจะเป็นมื้อที่สาม ครีมทาหน้าไหมค่ะ จุนซื้ออยู่ในตลาดธรรมดานี่ล่ะของ L'Oreal ครีมจุนมันหมด สิวขึ้น ปกติจุนเป็นคนบ่มีบ่มีสิวไหมคะ สิมีเฉพาะตอนที่เม่นมาก แฟนจุนยังว่าอยู่ หน้าเธอคือเป็นสิวหลายค่ะ ขึ้นตั้งสามเม็ด ขาไก่มีแต่ขาใหญ่ๆ มันสิบ่ได้เติมเส้นอีกติค่ะ เส้นหมดแล้วไหม แซ่บ มีน้ำยาล่ะนึกถึง ผักหญ้าบ้านเฮาจ้ะ ยอดกระเฉดยอดกระถินงามๆ คือสิแซ่บ เผ็ดใต้เผ็ดจริงๆ หนูขอโทษด้วยจ้ะ น้ำมูกค่ะขอโทษได้หลายค่ะขอโทษได้หลาย เวลา <laughs> โอเคมาค่ะเดี๋ยวเราพอกันคลิปใหม่ค่ะย่านพักเต็ม ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ